เซตนี้เลยหน้าตานี้เลยนะครับ คือเซตนี้เลยแหละ <laughs> ที่เราส่องกล้องกันอยู่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยจอนะครับ มี processor light source เครื่องจ่ายน้ำนะครับ แต่ว่าเครื่องจ่ายแก๊สทางพี่ไม่มีไม่ได้ใช้เนาะ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยจะเป็นกล้อง gastro รุ่น ถ้าสังเกตโมเดลนะครับ ให้อ่านตรงโมเดลเป็น GIF จะเป็นกล้อง gastro นะครับของ Olympus TGF จะเป็น ERCP นะครับ แล้วก็ BF จะเป็น bronchoscope ถ้าพี่สังเกตดูจะเป็น tag มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ
เอฟบอง
BF จะเป็น bronchoscope ระบบทางเดินหายใจนะครับ แล้วก็จะเป็น lower จะเป็น colono จะเป็น CF หรือมันจะมีตัวย่อข้างหน้าเป็น P ย่อมาจาก Pediatric เป็นกล้องเล็กนะครับ หลักๆจะเป็น CF นะครับ colonoscope ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ที่เราใช้อยู่จะเป็นเครื่องล้างที่อยู่ CSSD เป็นเครื่องนี้นะครับ ชื่อโมเดลว่า OERAJW นะก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องล้าง scope automatic นะครับ ที่ใช้อยู่ข้างล่าง พอคุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับ <laughs> โอเคเนาะ แล้วก็ทางด้าน Surgical นะครับ ก็จะเป็นการผ่าตัดหรือผ่าตัดผ่านกล้องให้แผลเล็กนะครับ ของเราที่ใช้อยู่จะเป็น laparoscope จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะที่พี่ทำอยู่เนาะผ่าน trocar ต่างๆเนาะใช้กล้องผ่านนะครับ แล้วก็ทาง cysto ก็จะเป็นกล้องอย่างนี้นะครับส่องทางเดินปัสสาวะ แล้วก็จะเป็นทางส่องการกลืนจะเป็นข้างล่างกล่องเสียงนะครับ ซึ่งการผ่าตัดผ่านกล้องที่พี่ทำอยู่ครับ จะเป็นการผ่าตัดที่ให้แผลเล็กเนาะลูกค้าก็จะไม่ค่อยเจ็บใช่ไหมครับ อันนี้ทางพี่น่าจะทราบอยู่แล้ว <laughs> ผมขอข้ามเลยแล้วกันเนาะ
ทำมาภาษาก่อน
ครับซึ่งอุปกรณ์ที่โรงพยาบาลเราใช้อยู่จะเป็นชุดที่อยู่ห้องแลบนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้จะเป็นระบบ3มิตินะครับ ประกอบไปด้วย processor 2ตัวนะครับ แล้วก็ตัวรวม processor รวมภาพนะครับ ตัว Mix นะครับ แล้วก็มีเครื่อง light source นะครับ เครื่องจ่ายแก๊สนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้เป็นเครื่องจ่ายน้ำนะครับสำหรับทำเคส อุปกรณ์ทำเคสที่พี่มีอยู่ก็จะเป็นหัวกล้องนะครับ ตัวเลนส์10 มิล 5 มิล แล้วแต่องศาจะเป็น 0 องศา 30 70 นะครับ แล้วก็จะมีตัว Endo Eye ที่รวม 2 ตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับบิวออกมาเป็นตัวนี้ ซึ่งปลายกล้องก็จะสามารถ flexible ได้ 4 ทิศทางนะครับ 100 องศา 4 ทิศทางนะครับ ส่วนกล้องที่เป็นทางเดินปัสสาวะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นกล้องไฟเบอร์สำหรับส่องการกลืนที่อยู่ OPD ข้างล่างนะครับ พอจะคุ้นไหมครับพี่ คุ้นเนาะ <laughs> ครับ ทีนี้อันนี้หัวข้อต่อมาเรื่องของการ Basic Image Product นะครับ ก็คือ Product ที่ทำให้เกิดภาพนะครับ จะผมทำหน้าสรุปไว้ให้คร่าวๆของทางโรงพยาบาลนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ เรามองฝั่งนี้นะครับ เป็น station เนาะ processor นะครับ อุปกรณ์ที่รับภาพมาก็จะเป็นหัวกล้องนะครับ ถ้าเป็นทางด้านผ่าตัด จะเป็นตัวหัวกล้องเลนส์รุ่นนี้นะครับ ส่งภาพมาให้ processor ขึ้นจอ หรือว่าถ้าเป็น Endo Eye ที่พี่ใช้อยู่ ก็จะรับภาพจากตัวกล้องนี่แหละจากตัวคนไข้แหละครับ ขึ้นไปแล้วก็ส่งไปที่ processor เหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้าน GI ก็เป็นกล้องอย่างนี้ครับ รับภาพตัวรับภาพก็จะเป็นกล้อง ส่งมาที่ processor เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขึ้นจอให้พี่เห็น มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพี่อาจจะขออนุญาตไวๆนิดนึง ซึ่งแต่ละ procedure พี่ก็จะมีพวกเครื่องจ่ายแก๊ส เครื่องจ่ายน้ำเข้ามาเกี่ยวทางด้าน lab นะครับ ส่วนทางด้าน GI ก็จะเป็นเครื่องจ่ายแก๊ส เครื่องจ่ายน้ำเหมือนกันมาเกี่ยว แต่ว่าคนละหน้าตาเท่านั้นเองนะครับ ออกแบบมาให้ใช้กับทาง lab กับทาง GI สองแบบ งงไหมครับพี่
ไม่
ไม่เข้าใจ
ไม่
ไม่คือไม่เข้าใจ
ไม่งง
ไม่งงแล้วพี่เนาะครับ พี่น่าจะได้ใช้อยู่แล้วล่ะครับ ก็ในเรื่องของ Image Type นะครับ ในเรื่องของระบบภาพจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือส่วนแบบ 2D ที่พี่ใช้อยู่ก็เป็นเครื่องนี้แหละ หน้าตาก็คืออันนี้ที่เราใช้อยู่จะเป็นจอ 26 นิ้วนะครับ ของยี่ห้อ Olympus รุ่น OEV 262 ส่วนชุดแลบของพี่ที่เป็น 3 มิตินะครับ จะเป็นจอ Sony สีดำแบบนี้นะครับ เป็น 32 นิ้วนะครับ ดูสังเกตโมเดลได้ตรงนี้ข้างหน้าจะเป็นเลขของนิ้วนะครับ ขนาดของจอนะครับ ซึ่งในการที่เราเรียกนิ้วต่างๆเนี่ยครับ เวลาที่เขาวัดความขนาดของจอนะครับ เขาจะวัดขนาดเส้นทแยงมุมจากจุดที่แสดงภาพนะครับทแยงไปถึงจุดนี้ ไม่ใช่ข้างนอกนะครับพี่ คือตรงนี้ส่วนที่แสดงผลคือตรงนี้นะครับ อัตราส่วนที่เป็นความยาวกับความกว้างก็จะเป็น 16 ต่อ 9 ในกรณีที่เป็น 27 นิ้วนะครับ เวลาเขานับเขาจะดูอย่างนี้ เวลาที่เขาส่งเครื่องใหม่ เวลาตรวจรับที่อาจจะได้ใช้ <laughs> ตลับเมตรสำหรับเวลาเซลล์ที่เขามาส่งของนะครับ สามารถดึงดูได้26 จริงเปล่าวะหรือเซลล์หลอกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับโอเคเนาะนะครับ แล้วก็เรื่องของ resolution หรือความคมของเครื่องนะครับ เวลาที่เขาจำแนกเขาก็จะแบ่งออกเป็นตาม ที่อาจจะเคยได้ยินคำศัพท์ที่ว่า standard def high def full high def ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น 4K นะครับ ซึ่งระดับความละเอียดเนี่ยเราจะแบ่งจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดจากนี้นะครับ จาก standard def ขึ้นไปเลยนะครับ ไล่จากความละเอียดที่สังเกตดูจากฝั่งด้านนี้นะครับ อันนี้คือปริมาณของพิกเซลหน่วยเป็นล้านนะครับ ก็ล่าสุดปัจจุบันที่วงการแพทย์ที่ใช้อยู่จะเป็น 4K ที่เราขายกันอยู่นะครับณปัจจุบัน ก็จะมีความคมชัดมากกว่าที่ Full High Def ที่เราใช้อยู่ประมาณ 4 เท่านะครับ ก็คือเครื่องนี้ของพี่เนี่ยจะเป็น High Def อย่างเดียว 4K จะให้ความละเอียดมากกว่าถึง 4 เท่านะครับ แล้วก็ <coughs> ความหมายทำไมเขาถึงให้ความสำคัญกับความละเอียดนะครับพี่เวลาที่จอแสดงผลเนี่ย เวลาที่ให้ Full High Def นะครับ Resolution เม็ดพิกเซลต่างๆจำนวนเม็ดพิกเซลที่เป็นล้านล้านเม็ดนะครับ จะให้ความละเอียดที่แตกต่างกัน อันนี้คือ High Definition นะครับ ให้ที่ 2 ล้านพิกเซลก็จะมีความแปลกๆนิดนึง แต่ว่า 4K เนี่ย เนื่องจากมีเม็ดพิกเซลเยอะ เขาก็จะสามารถแสดงผลให้ที่เห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่า ให้ เม็ดพิกเซลมันเยอะ แสดงผลได้เยอะ ฉะนั้นเวลาจอที่เขาทำเขาก็ทำสามารถทำใหญ่ได้ ให้มันมีความคมชัดได้ พี่ก็จะ enjoy กับจอที่ขนาดใหญ่ได้มากขึ้นนะครับ ขอโทษนะครับ ครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ Product ที่เรามีอยู่นะครับพี่ <laughs> อันนี้จะเป็น หน้าตาของ processor ที่ Olympus มีอยู่นะครับ ซึ่งปัจจุบันเราใช้ของเรานะครับ จะเป็นรุ่นนี้ นะครับ เป็น CV 190นะครับ ทั้งตัว TI แล้วก็ชุด Lab SP จะใช้ processor ตัวนี้นะครับ ในการประมวลผลนะครับ ซึ่ง processor ตัวนี้เนี่ย ให้ความคมชัดแบบ Full High Def นะครับ ไม่ถึง 4K นะครับพี่
โอเค
Full High Def นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่เราสามารถตั้งค่าขึ้นมาเป็น Picture PIP นะครับ เรียกว่า Picture in Picture นะครับ เราสามารถตั้งได้กับปุ่มพวกนี้ เวลาที่ทางพี่สามารถกดได้เวลาที่อาจารย์อยากจะเอาภาพมาซ้อนกัน Picture in Picture ก็คือเอาภาพมาซ้อนกัน ที่อาจารย์อาจจะส่องกล้องอยู่ แล้วก็อาจจะ เปิด YouTube ขึ้นมาดู <laughs> มันก็จะโชว์ประมาณมุมนี้นะครับ มุมซ้ายหรือมุมขวามุมล่างได้หมดเลย หรืออาจจะดูซีรีส์เกาหลีไปด้วย <laughs> ส่องไปด้วย แล้วแต่บางเคสเขาอาจจะเป็นพวกเคส full นะครับสำหรับ ERCP พวกนี้ครับ broncho ultrasound อาจารย์อาจจะซ้อนภาพขึ้นมาดู เวลาที่เรามีเครื่องอัลตราซาวด์อยู่ข้างล่างนะครับพี่ ส่องกล้องไปด้วยดูภาพอัลตราซาวด์ในจอเดียวกันไปด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น CV 190จะเป็น LED lamp เราไม่มีนะครับพี่สีตัวนี้ไม่มี นะครับงั้นผมขอข้ามไปก่อน หน้าที่ของ processor นะครับที่ตัว processor เนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ก็คือ ทำหน้าที่ประมวลผลแสดงภาพต่างๆนะครับทำเรื่องของ white balance ทำฟังก์ชันซูมนะครับ ปรับแสงลดแสง ปรับสีต่างๆ ค่าสีต่างๆนะครับ ปรับความหยาบของภาพหรือ enhancement นะครับ หรือปรับ preset ต่างๆ ปรับตั้งชื่อคนไข้ตั้งชื่อด็อกเตอร์ไว้ก่อนอย่างนี้ครับ แล้วก็สามารถแคปภาพได้นะครับ ซึ่ง processor สามารถแคปภาพนามสกุลได้ที่เป็น JPEG แล้วก็
ไม่มีมารับสายครับ
TIFF นะครับ ซึ่งตัวนี้จะให้ความละเอียดมากกว่านะครับผม
ครับผมเดี๋ยวขึ้นไปส่งครับ
ปรับสีที่แสดงออกมาเสมือนจริงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขึ้นไปส่งครับ
ใช่ครับ ปรับเพื่ออาจจะต้องการ
white balance
อ่า
แดงขึ้นเหลืองขึ้นอะไรเงี้ยครับอาจารย์
ข้อสามน่ะ white balance
จะตามเข้าเลย
white balance เดี๋ยวอยู่หน้านี้ครับพี่
เราไปส่งสายชาร์จครับ
ข้อสี่
<laughs> นี่ครับ
คำตอบ white balance นี่
<laughs>
ขาว
ผมเดาไว้ให้พี่เลย ผมเดาไว้ให้แล้วครับ
อ๋อ
เออ
ก็เห็น
ครับ
เจ้าบอกเรื่องอะไร
คือการ white balance ที่พี่ทำอยู่นะครับ ปกติพี่จะทำกับตัว God หรือว่าตัวไอตัว cab white balance สำหรับเทียบแสงใช่ไหมครับ ปกติ ในวงการเราจะใช้ ที่เราเคยได้ยินจะมีแม่สีกับแม่แสงนะครับพี่
ไม่
แม่สีแม่แสงโทนสีจะต่างกันนะครับ
ไม่สีอะไร
แม่แสงจะเป็น red green blue
แม่แสง
นะครับ แม่แสงจะไม่ใช่ <laughs> ไม่เหมือนกันเหลืองแดงน้ำเงินนะครับพี่ที่เราใช้อยู่จะเป็นแม่แสง red green blue เวลาที่เครื่องมันประมวลผลภาพก็คือเทียบแสงให้ เสมือนจริงที่สุดนะครับผม เวลาที่พี่ทำพี่ก็จะเป็นปุ่มนี้นะเหมือนที่พี่ใช้งานนั่นแหละครับ
โอเค
ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวให้แสงนะครับ หรือเรียกว่า Light Source ซึ่งทางพี่จะใช้รุ่นนี้อยู่ CLV 190 นะครับ CLV 190 จะเป็น รุ่นที่ใช้หลอดไฟเป็น Xenon Lamp นะครับผม ก็จะมีฟังก์ชันพิเศษที่อยู่ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันที่เรียกว่า Pan Illuminum นะครับ คือเวลาที่พี่กดนะครับ เวลาต่อกล้องไป มันจะให้แสงจ้าประมาณ 7 วิ อาจารย์หรือเขาจะใช้ในการเวลาที่สอดเข้าไปใน colono นะครับพี่ เวลาหาปลายกล้องไม่เจอเขาจะกดตรงนี้ มันก็จะเรืองแสงแดงๆขึ้นมาให้รู้ว่าอ๋อปลายกล้องอยู่บริเวณนี้นะครับ
ตัวนี้เลยค่ะ
อาจารย์จะบางอาจารย์บางท่านชอบใช้นะครับ
มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นเลย
<laughs> บางท่านอาจจะอ้วน <laughs> มองไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรไม่ได้
ครับ
อี
ทีนี้ รุ่นที่พี่ใช้อยู่ครับ จะเป็นหลอด xenon lamp นะครับ จะเป็น 500 ชั่วโมงนะครับ ที่เราทำไว้ที่สามารถดูสเกลได้ตรงนี้นะครับ เวลาที่หลอดไฟซีนอนมันขาด เครื่องเนี่ยจะสลับมาใช้หลอด halogen lamp นะครับ จะมีคำว่า spare lamp ขึ้นอยู่ตรงนี้ไฟสีส้มๆ สังเกตแสงที่ออกไปกล้องมันก็จะเป็นเหลืองๆแดงๆหน่อยนะครับ จากปกติใสๆอย่างนี้ นะครับ ซึ่งความ อุณหภูมิแสงที่เขาให้จะแตกต่างกันนะครับ ตัว xenon lamp กับตัวเนี้ยจะให้ออกไปทางสีฟ้าๆกับตัวสีเหลืองๆนะครับ เวลาที่พี่เห็นแสงสีเหลืองๆออกไปกล้องอาจจะ ให้มาสังเกตที่ตรงนี้ได้หลอดอาจจะขาดแล้ว หลอดหลักอาจจะขาด ตอนนี้ใช้หลอดสำรองอยู่อะไรเงี้ยครับ โอเคเนาะ ครับซึ่งเดี๋ยวนี้ Olympus ก็จะมีบางรุ่นนะครับ ใช้เป็นหลอดไม่ได้ใช้เป็น xenon lamp แล้ว ปรับมาใช้เป็น LED lamp นะครับ ซึ่ง LED เนี่ยก็จะแบ่งสีแดง เขียวน้ำเงิน แล้วก็ violet สีม่วงนะครับ บางรุ่นของ Olympus สีม่วงเนี่ยเอาไว้ใช้ทำพวก Endo Eye พวกนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Endo Eye NDI สำหรับไว้แทนการฉีดสีนะครับ ประมาณนี้นะ แต่พี่ไม่มีหรอกให้ดูไว้ก่อน แนะนำไว้ให้เฉยๆครับ แล้วก็หลังๆมา Olympus ก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า IR Infrared ใช้แสงอินฟราเรดเข้ามาช่วยในการ วินิจฉัยโรคนะครับพี่เวลาที่ภาพ IR มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการสะท้อนไปที่เนื้อเยื่อสะท้อนขึ้นมาให้พี่เห็นประมาณนี้เหมือนการฉีดสีพวก indigo carmine นะครับที่พอที่ทราบอยู่แล้วเนาะ indigo carmine ที่ฉีดสารเข้าไปในเส้นเลือดแล้วก็ เหมือนฉายรังสีเข้าไปให้มันเรืองแสงนะครับ เวลาที่สารที่มันไปเกาะอยู่ตาม ต่างๆกระจุกต่างๆตรงนั้นอาจจะเป็นที่ที่มีเส้นเลือดไปเกาะรวมกันเยอะ อาจจะเป็นจุดที่ก่อให้เกิดมะเร็งอะไรประมาณนี้ครับ Olympus ก็มีเทคโนโลยีมาแล้วใช้เป็นแสงแทนนะครับ ซึ่งเราก็ไม่มี <laughs> นะครับ ทีนี้ ผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องตัวเซ็นเซอร์ในการรับภาพนะครับ อุปกรณ์ที่พี่มีอยู่เนี่ยจะเป็น camera Endo Eye หรือกล้องต่างๆนะครับ เวลาที่ชิปมันอยู่ในกล้องนะครับ หน้าตามันจะประมาณคล้ายๆอย่างนี้ เป็นตัวชิปประมวลผลในการรับแสงจากตรงปลายนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่เล็กมาก เวลาที่วัดกับไม้บรรทัดนะครับ จะประมาณสัก1-3 มิลได้นะครับ ซึ่งอยู่ตรงปลายกล้องเล็ก ๆ มันจะอยู่ตรงปลายกล้องนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ นะครับ เวลาที่พี่สังเกตดูกล้องนะครับ ชิปไม่ได้อยู่ตรงด้ามจับนะ ชิปจะอยู่ตรงปลายกล้องเลย จะอยู่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาตรง แตกแล้วก็น่าจะแพงที่สุด <laughs> ตรงนี้ไม่ได้แพงเท่าตรงนี้ <laughs> ฉะนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของเลนส์นะครับ ที่พี่ใช้อยู่เนาะ หรือเรียกว่า telescope นะครับ ก็จะมี 10 มิล 5 มิล 0 องศา 30 70 แล้วแต่องศาที่พี่ใช้เนาะ แล้วแต่เคส นะครับ ซึ่งภายในของเลนส์นะครับ เวลาที่เราผ่าให้ดูครับพี่ มันก็จะมีชุดเลนส์ เลนส์ไม่ได้เป็นแท่งยาวๆ แท่งเดียวนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นหลายๆหลอด หลายๆหลอด เวลาที่แสงมันวิ่ง เอ้ย ภาพมันนะวิ่งอะครับ มันก็จะสะท้อน ยิกไปยิกมา ยิกไปยิกมา ฉะนั้นเวลาที่พี่ดูแล้วภาพมันเบลอครับ เลนส์มันอาจจะตกกระแทกแล้วมันเบี้ยว องศาของการสะท้อนของแสงของภาพเนี่ย มันก็จะเพี้ยนไปทำให้ภาพมันเบลอ เนี่ยครับ มันเป็นแท่งแก้ว แท่งแก้ว แท่งแก้วอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้เป็นแท่งยาวเดียว นะครับ ฉะนั้นเวลาภาพมันเบลอ เลนส์ข้างในอาจจะกระโดดกระแทกองศาหักไปแล้ว เวลาแท่งต่อกันอย่างเงี้ยครับ องศามันเบี้ยวครับ ภาพมันไม่ไปส่งไปถึงตรงปลาย มันก็จะเบลอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เห็นภาพคร่าวๆเนาะพี่ ครับ ส่วนหลังๆแล้ว Olympus เราก็จะออกแบบกล้องมาให้เป็น waterproof นะครับ ที่สามารถลงน้ำได้ทั้งตัวเลย หรือว่าไม่มีช่องเปิดอะไรต่างๆ สามารถลงน้ำได้เลยนะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตแนะนำเรื่องของโครงสร้างกล้องคร่าวๆนะครับพี่ โครงสร้างของกล้องนะครับ ทาง Olympus จะแบ่งออกเป็น 5 จุดนะครับพี่ ก็คือตรงปลายกล้อง distal end นะครับ สายส่องตรวจและส่วน ref lens ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ส่วนต่อมาเป็นส่วนควบคุม หรือที่เราเรียกว่าด้ามจับ ด้ามจับนี่นะครับ ส่วนต่อมาเป็นสายรวมสัญญาณ ก็คือสายตรงนี้เฉยๆไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น scope connector ก็คือส่วนที่ต่อกับเครื่องตรงนี้นะครับ เนาะ ซึ่งกล้องเราเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้ทำการ autoclave ได้นะครับ ไม่สามารถทำ autoclave ได้เพราะว่าจะเปื่อย นะครับ <laughs> เดาไว้แล้วเดา สักข้อหนึ่งในนั้นแหละครับเดาไว้แล้วพี่ <laughs> ครับ ทีนี้ผมขออนุญาตมาแนะนำส่วนปลายกล้องก่อนนะครับ
นี่ไง
นี่
บ่เห็น
<laughs> ส่วนปลายกล้องหรือตรงปลาย distal end นะครับ จะแบ่งออกตามประเภทของกล้อง หลักๆกล้องทั่วไป broncho colono อะไรต่างๆพวก cysto ต่างๆ ปลายกล้องจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์รับภาพ CCD นี่คือตัวรับภาพนะครับ อยู่ตรงนี้ เลนส์ตรงนี้ครับเป็นเลนส์นำแสงนะครับ อย่างที่เขียนว่า LG เลนส์คือนำแสงนะครับพี่ ตัวที่เขียนว่า nozzle เนี่ยจะเป็นตัวที่พี่กดฉีดน้ำ แล้วจะพุ่งออกมาหน้าเลนส์นะครับ ส่วนตัว auxiliary tube จะเป็นตัวที่ เวลาที่พี่กดเหยียบน้ำนะครับ เหยียบฉีดน้ำครับ มันจะพุ่งออกมาล้างพวกอุจจาระอะไรต่างๆ จะเป็นท่อนี้นะครับ เวลาขยายให้ดูมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นช่องที่ channel พวก biopsy ที่พี่โผล่ออกมาปลายคีบจะโผล่ออกช่องนี้นะครับ จะมีแค่ ERCP เท่านั้นที่เป็น วิวมันจะเป็นข้างๆ side view ด้านข้างนะครับ เพราะว่าเอาไว้ดู papilla เวลาส่องไปดู papilla
เดี๋ยวจะดูดี
นะครับ โอเค จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวังก็ระวังเรื่องของการแตก เวลากระแทกแล้วหน้าเลนส์มันจะแตกประมาณนี้นะครับ ภาพอาจจะเบลออาจจะเห็นอะไรเป็นเรืองๆแสงนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่แพงที่สุดเลย <laughs> ผมทำ3ดาวไว้
แมว
<laughs> ระวังแตกนะครับ
ระวังแตก
ครับ แล้วก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์ช่องเจ็ตต่างๆ ระวังเรื่องของการอุดตันอย่างเงี้ยครับ เกิดมีอะไรเข้าไปอุดตันแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ เหยียบแล้วเจ็ตล้างอุจจาระได้ ข้อต่อต่างๆ อาจจะมีอะไรไปอุดตันก็ได้นะครับ ลองสังเกตดูถ้าเกิดเหยียบแล้วกดฉีดน้ำไม่ออก นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของสายส่องตรวจนะครับ
ใจนี่ มีซีซ่า15โนของแมทธิว
อะไรแม่
ในส่วนสายส่องตรวจเนี่ยครับที่ เราจะนับจากตัวที่เป็นตัวยางงอไปงอมาได้นะครับ bending ตรงนี้แล้วก็สายส่องตรวจยาวไปเลย ซึ่งภายในเนี่ยจะประกอบเป็นชั้น layer ต่างๆ หลายชั้นมากนะครับ ซึ่งตัว layer ต่างๆ ภายในก็จะเป็นท่อต่างๆ สายไฟต่างๆ รวมกันมัดอยู่ข้างในนี้หมดเลยนะครับ รวมถึงสลิงในการปรับมุมต่างๆ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ หน้าตาที่ถ้าปาดออกมาพี่จะเห็นแบบนี้ อยู่ข้างในนะครับ โอเคเนาะ ครับ ส่วนบริเวณสายส่องตรวจเนี่ยเราจะแนะนำให้ระวังของเรื่องของการกดทับต่างๆ การกดงอต่างๆ ที่เล็กเกินไปนะครับ หรือการที่จะเอากดก้อน หมอเวลาส่อง colono ครับอาจารย์จะกดลงแล้วบิดใช่ไหมครับพี่
แน่นอน
ตรงนี้ครับจะย่น <laughs> ตรงนี้ชอบย่นครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยท่อมันก็จะหักแบบนี้นะครับ สอด biopsy ไม่ผ่านหรือกดฉีดน้ำไม่ออก นะครับ เนี่ยครับ
หมอเขาเรียนไหมเนี่ย
เราไม่ได้ทำคอร์สให้อาจารย์ <laughs> ครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ส่วนที่ต้องระวังนะครับ ก็คือการขดงอนะครับ เราแนะนำไว้ว่าไม่ให้ขดงอน้อยกว่า 20 เซนติเมตรหรือประมาณสัก 1 ฝ่ามือเนี่ยครับ เวลาที่ขดดูพี่ก็ลองทาบดูก็ได้คร่าว
ทำให้เกิดอะไรนะ ย่น
ๆย่นครับ มันทำให้สายย่น
20 เซนนะ
<laughs>
เนี่ย นึกว่าถูกทุกข้อ
แล้วก็การนำกล้องเนี่ยไปไว้บนรถเข็นอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเอาไปล้างรวมกับอุปกรณ์พวก biopsy ที่มีความแหลมคมครับ ก็จะสามารถทำให้กล้องเนี่ยเกิดการรั่วซึมมันไปแทงกันเองนะครับ ได้นะครับผม ครับ รวมถึงเรื่องของการที่ กาง biopsy ระหว่างการใช้งานนะครับ เวลาที่เราส่องสอด biopsy เข้าไปต้องให้ biopsy มันโผล่ปลายกล้องก่อนแล้วค่อยกางครับ เพราะว่าเวลาเรา
เองนะ
กางออกระหว่างอยู่ในกล้องเนี่ยครับ มันจะไปขูดท่อข้างในทำให้กล้องมันรั่ว ซึ่งอันนี้เราซูมมาให้ดูว่าข้างในมันเจอบาดแผลประมาณอย่างนี้นะครับพี่
ความสามารถภาพเสียง
ก็ <laughs> อันนี้ก็มีผมลืมพูดไป การเอา biopsy ที่ชำรุดหรือ single use มาใช้ซ้ำเนี่ย อาจจะทำให้เกิดการรั่วซึมได้ นะครับผม ส่วนต่อมาส่วนเป็น Control Unit หรือบริเวณด้ามจับนะครับ ส่วนบริเวณนี้จะประกอบไปด้วย ลูกบิดปรับมุม บิดซ้ายขวา บิด ขึ้นลง up down นะครับ รวมถึงตัวล็อกต่างๆ เวลาที่เราดูตัวล็อกมันก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวล็อก
เป็นเวลานานทำให้
ทิศทาง F ก็คือเป็นทิศทางฟรีนะครับ บิดไปมันก็จะไม่ล็อกคลายล็อกนะครับ ซึ่งจะมี ส่วนทางด้านจับเนี่ยนอกจากจะมีแล้วจะมีสวิตช์ปุ่มสวิตช์ต่างๆ ที่เราสามารถตั้งค่าได้ มีอยู่4ปุ่มหรือ 5 ปุ่มแล้วแต่รุ่นของกล้องนะครับ ก็จะมีช่อง suction valve air water valve ที่เราต่อนะครับ หรือช่องนี้จะเป็นช่อง biopsy นะครับ ซึ่งข้อควรระวังตรงนี้ก็คือ เรื่องของการ damage ต่างๆ ที่เวลาถูกขีดข่วนตรงสวิตช์นะครับ อาจจะขาดได้หรือว่า ช่องของ biopsy เวลาที่ทาง CSSD เขาเอาไปล้างนะครับเขาเอาแปรงถู เขาอาจจะเอาแปรงไปขูดด้านข้าง ซึ่งมันจะเป็นร่องอย่างนี้ครับร่องสึกเข้าไป ซึ่งทำให้พี่เวลาพี่ใส่ biopsy ครับ ใส่พี่ปิดจุกปิดวาล์ว biopsy เข้าไปนะครับ เวลาที่กดดูดมันจะ leak ออกไปด้านข้าง ซึมออกมาทำให้พี่เลอะ นะครับ ทำให้สกปรกหรือว่าแรงดูดมันน้อยดูดไม่พอครับพี่ ส่วนนี้จะเป็นส่วนสายรวมสัญญาณหรือเราเรียกว่า universal cord นะครับ ก็เป็นสายรวมสัญญาณวิ่งสัญญาณมานั่นแหละครับ จากปลายกล้องตรงนี้ครับ จากปลายกล้องวิ่งมาก็คือส่วนนี้แหละมาต่อที่กับตรงนี้แค่นั้นเองหน้าที่ของมันนะครับ ซึ่งข้างในก็จะประกอบไปด้วยไฟเบอร์ท่อ ต่างๆ สายรวมสัญญาณต่างๆ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เหมือนกันก็ไม่ควรขดให้น้อยกว่า 20 เซนติเมตรนะครับ ส่วนต่อมาส่วน scope connector ส่วนเชื่อมต่อกับเครื่องแล้วกันนะครับที่ง่ายๆ ส่วนเชื่อมต่อกับเครื่องเนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้ แต่ว่ารุ่นนี้ของพี่จะเป็น ERCP นะครับ จะเป็น ERCP นะ <coughs> ซึ่งรุ่นอันนี้จะเป็นรุ่น 180 รุ่นเก่านะครับ จะต้องปิดฝาครอบอย่างนี้ครับ เวลาที่ไปล้างไปทำความสะอาดต้องปิดให้แน่นนะครับ ส่วนสองฝั่งนี้จะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับตัวเครื่อง ท่อข้างบนเป็นท่อเหล็กเป็นท่อนำแสงนะครับ ใช่ ตรงนี้แสงจะวิ่งเข้าตรงนี้นะครับ วิ่งเข้าตรงนี้เลย ถ้าเกิดแสงกดแสงแล้วไม่ค่อยออก มันจะมีอาจจะมีอะไรไปปิดตรงไฟนะครับ มีคนมือบอลเอา ดินน้ำมันไปแปะไว้ <laughs> เหมือนกัน ท่อข้างล่างก็จะเป็นท่อนะท่อลมนะครับพี่ นอกจากปั๊มลมเนี่ยครับ จะทำงานแล้วก็ปิดลมเข้าฝั่งตรงนี้แหละ ถ้ามีใครเอาดินน้ำมันไปแปะ ลมก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นข้อต่อ suction ที่พี่ใช้อยู่ต่อสาย suction เนาะ กล้องรุ่นนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้รุ่นเก่าจะใช้กับสายนี้ สายนะ สาย video scope cable ที่ใช้ต่อร่วมกันนะครับ เป็นเหมือนรวมพวกสัญญาณอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ตรงนี้ นะครับ น่าจะหมดแล้วเนาะ แล้วก็ของทางโรงพยาบาลเราจะใช้เป็นรุ่น 190 หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เหมือนกันทุกอย่างแค่ไม่มีฝาครอบด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีขั้วไฟฟ้าอยู่ด้านบนแทน เวลาที่พี่ต่อก็อาจจะ สังเกตดูว่ามีน้ำไปหยดลงเปล่า เวลามีเปียกแล้วไปเสียบมันจะช็อตนะครับ 170 ไม่มี ซึ่ง Olympus ก็จะมีหน้าตาแต่ละรุ่นต่างๆ ประมาณนี้นะครับที่รุ่น V รุ่น 170 รุ่น 180 ของพี่รุ่น 190 หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ดูจะไฮโซที่สุดนะครับพี่ <laughs> ซึ่งตรงนี้เวลาที่ข้อควรระวังของเขานะครับ เวลาสำหรับรุ่นเก่าเนี่ย เวลาที่เขาไปแช่น้ำเขาจะต้องปิดฝาต่างๆ ให้แน่นนะครับ ไม่งั้นเวลาน้ำเข้ากล้องเนี่ย อุปกรณ์เซ็นเซอร์รับภาพมีปัญหาสายนำแสงเสื่อมสภาพ ภาพมีการกระพริบนะครับ เกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นส่วนของทาง CSSD ที่เขาอาจจะต้องระวังนะครับ แต่ว่าให้พี่ทำรับทราบไว้เนาะ นะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของเครื่องล้างนะครับ เครื่องล้างหรือ Endoscopic Reprocessor นะครับ ชื่อมันทางการของมัน ซึ่งของเราจะเป็นรุ่นนี้เลย หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งเวลาที่ใช้งานก็จะวางกล้องอยู่ข้างบน ปิดฝากด ฟังก์ชันต่างๆ สตาร์ทล้างปกตินะครับ ซึ่งอันนี้จะแนะนำทางน้อง VNE ไว้เวลาที่เครื่องมันเกิดมีปัญหาหรือหยุดไปนะครับ ให้เรามาดูตรงโค้ด Error ตรงนี้นะครับ ปกติเวลาเครื่องมันหยุดหรือมันฟ้องอะไรต่างๆ มันจะขึ้นคำว่า E 95 อย่างเงี้ยครับ ยกตัวอย่างเงี้ยครับ E 95 หรือจะขึ้นไฟกระพริบสีส้มอยู่ข้างบน LCG น้ำยาหมดอายุ Detergent น้ำยาฆ่าเชื้อหมด หรือขึ้นรอบ PM นะครับ ก็คือเดี๋ยวให้น้องสื่อสารกับทางพี่ได้เนาะ เวลาที่แบบเราคุยกันว่าดูโค้ดให้พี่หน่อย ก็ดูตรงนี้แหละ เรามาดูตรงนี้ เนาะ โอเคนะครับ <laughs> ซึ่งพี่ก็สรุป error code ที่เราพบกันบ่อยๆมาให้แล้วนะครับเผื่อเราจะได้แก้ไขหน้างาน หรือว่าไปดูให้ลูกค้าหรือให้พี่เขาได้คร่าวๆนะครับ ก็ตามนี้เลยพี่สรุปไว้ให้แล้ว <laughs> มี E00 เครื่องหยุดกระทันหัน มีคนไปกดหยุด เราก็แค่กด stop แล้วก็ run ใหม่เท่านั้นเอง แล้วก็ E01 น้ำเข้าเครื่องมันเบามาก ไปดูวาล์วต่างๆ ไปดูกรองอุดตันไหม เราไปดูนะครับ อันนี้พี่ก็ทำเป็น guideline ไว้ให้ดู เดี๋ยวให้เราอ่านในนี้แหละ อ่านคร่าวๆ อย่างเช่น E93 แอลกอฮอล์ไม่ทำงาน แอลกอฮอล์อาจจะหมดก็ได้ หรือในท่อของแอลกอฮอล์มันมีฟองอากาศอยู่ มันดูดแอลกอฮอล์ไม่ขึ้นนะครับ E94 กระดาษปริ้นไม่ได้ กระดาษปริ้นหมดอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยทันทีหน้างาน แต่ว่าปกติเครื่อง Olympus เนี่ย เวลาเปิดฝาข้างหน้ามันจะมีโค้ด Error บอกไว้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้เนาะ
ใช่
นะครับ ประมาณนี้เลย
ต้องที่ตัว
ก็หมดแล้วครับวันนี้ <laughs> หมดแล้ว
แล้ว
พี่มีคำถามอะไรไหมฮะ
เป็น